สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวไก่เป็นเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำเกี่ยวกับทีมที่ทำผลงานได้อย่างประทับใจมากๆในช่วงปิดฤดูกาลและหนึ่งในนั้นก็เป็นทีม Sixers และตอนนี้ค่ะตุนก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนได้ข่าวและเขาได้ตัวเกอร์ชอนยาบูเซเล่เข้ามาร่วมทีมอีก เดี๋ยววันนี้ค่ะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาทำความรู้จักกับยาบูเซเล่ให้มากยิ่งขึ้น และให้มินเอมาเล่าให้พวกเราฟังค่ะว่า Sixers จากที่แน่นอยู่แล้ว ได้ตัวยาบูเซเล่เข้ามาเนี่ยจะยิ่งแน่นอีกมากแค่ไหน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะไปสัมผัสความแน่นของ Sixers ในสนามจริงๆเนี่ยตอนนี้ทริปในฤดูกาลหน้าของพวกเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Absolute West แล้วก็ Absolute East นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกเราจัดไปให้เพื่อนๆอย่างครบถ้วนเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถ add ไลน์แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปพูดถึงยาบูเซเล่กันก่อนเลยค่ะมิเด
ครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่ายาบูเซเล่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาในการแข่งขันโอลิมปิกที่ผ่านมาเข้าตาแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่ เอ็น บี เอ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดไม่นับยาบูเซเล่เนี่ยนะครับก็มีอย่างคาลิดโจนส์ของเซาท์ซูดาน หรือว่าจะเป็นอย่างฟิลิปเพทรูเซฟ
ค่ะ
วาซิเลียมิชิตของเซอร์เบีย ซึ่งตามข่าวนิโคลาโยคิชเนี่ยก็อยากจะให้เดนเวอร์นักเก็ตเอาตัววาซิเลียมิชิตเข้ามาร่วมทีมด้วย แล้วก็ยังมีอย่างบรูโน่คาโบโกนะครับของบราซิล
อืม
รวมไปถึงวิลลี่เฮอร์นันโกเมสของสเปนด้วย พวกนี้ล้วนแล้วแต่จะเคยมีประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ นะครับ และด้วยผลงานที่พวกเขาทำในเวทีนานาชาติที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้แล้วเนี่ยมันทำให้พวกเขายิ่งมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน แต่ตัวของเกอร์ชอนยาบูเซเล่ถือว่าเป็นคนแรกเลยครับ
อืม ใช่ค่ะ พอได้ข่าวนี้เนี่ยตูนรู้สึกดีใจกับยาบูเซเล่มากๆเลยแต่พอเวลาได้ข่าวนี้ค่ะเพื่อนๆแอดมินเอบอกว่าต้องเป็นเพราะว่าช็อตแน่ๆเลยช็อตที่
อืม
dunk ใส่เลบรอนเจมส์ในรอบนัดชิง
จริง
<laughs> คิดว่าคิดว่าใช่ใช่ไหมไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ
ใช่ครับ ใช่ คือจังหวะนั้นเนี่ยนะครับตัวของเขาหลังจะจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาบอกเลยว่าทีมฝรั่งเศสของพวกเขาเนี่ยพลาดไปหน่อยได้แค่เหรียญเงินแต่เขาไม่สนใจเพราะว่าเขาได้ยัดห่วงใส่ เอ็ม วี พี ของทัวร์นาเมนต์มาไม่แน่ใจว่ายาบูเซเล่เนี่ยอาจจะติดภาพนี้ไว้ในบ้าน ไปอัดรูปใหญ่ๆเลยอ่ะ
ในห้องนั่งเล่นเลยใช่ปะทำเป็นวอลเปเปอร์เลยเป็นความภาคภูมิใจมากๆ
ใช่ คือเอาจริงๆแล้วตัวของยาบูเซเล่เนี่ยเขาโดดเด่นตั้งแต่ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายในโอลิมปิกคือแพ้ปุ๊บเนี่ยก็หมดสิทธิ์ทันทีตกรอบทันทีต้องไปลุ้นอย่างอื่นแทนไปลุ้นจัดอันดับอย่างอย่างเดียวเท่านั้นในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยเจอกับแคนาดาเขาทำไปถึงยี่สิบสองแต้มเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับเจอกับเยอรมันทำไปอีกสิบเจ็ดแต้มเข้าสู่นัดชิงเหรียญทองนะครับเจอกับทีม
ค่ะ
ยู เอส เอ ทำไปถึงยี่สิบแต้มครับล้วนแล้วแต่จะมีค่าให้กับฝรั่งเศสจากทีมที่ฟอร์มผลงานกระท่อนกระแท่นตั้งแต่ในรอบกลุ่มนะครับใครจะเชื่อว่าสามารถทะลุเข้าสู่นัดชิงเหรียญทองได้ field goal ในช่วงสามเกมที่ว่านั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงจริงนะครับสำหรับเวทีนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นย้อนกลับไปตอนสมัยที่เขาได้เข้าสู่การ
ค่ะ
draft ตอนนั้นเป็น draft อันดับที่สิบหกปี สองพันสิบหก ของ Boston Celtics แต่พออยู่กับ Boston Celtics เนี่ยโอกาสในการลงสนามของตัวเขาในช่วงฤดูกาลปกติมีทั้งหมดเจ็ดสิบสี่เกมในเพลย์ออฟอีกสิบหกเกมแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจำนวนนาทีในการลงสนามเนี่ยมันน้อยเหลือเกินในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยลงเฉลี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง นาทีต่อเกมเท่านั้นเองพอเข้าสู่เพลย์ออฟเฉลี่ยจำนวนนาทีในการลงสนามไม่ถึงสี่นาที
อื
พอเป็นแบบนี้โอกาสในการที่จะตัวของเขาจะ perform สร้างผลงานให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นมันก็น้อยเกินไปครับ
จริง
มันไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มออกมาได้ทัน มันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วในช่วงปี สองพันสิบเก้า ช่วงปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า
อือฮึ
ทางเซลติกส์ก็ปล่อยตัวของเขาทิ้งไปนะครับ ตัวของยาบูเซเล่ก็ไปเล่นในลีกจีนบ้างนะครับ หรือว่าจะกลับไปเล่นในประเทศฝรั่งเศส เป็นทีมที่ตัวของโทนี่พาร์เกอร์เป็นเจ้าของทีม และล่าสุดก็ไปอยู่กับสเปนนะครับ ไปอยู่ที่เรอัลมาดริดครับในลีกของสเปน และก็พาทีมเป็นแชมป์ถึง สอง สมัยด้วยซ้ำไป
และปัจจุบันค่ะยาบูเซเล่เขาอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ สูง หก ฟุต แปด นิ้วหรือ สองร้อยสี่ เซนติเมตร เล่นในตำแหน่ง power forward ตอนนี้นี่กำลังสดแล้วก็พละกำลังเนี่ยสุดยอดเลยจริงๆค่ะ
จริง
เราเห็นกันมาแล้วในการแข่งขันโอลิมปิกนะคะ ชนวงในเนี่ยไม่มียวบแล้วก็ไม่มีเชื่องช้าเลยตุนเชื่อแล้วค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็สงสัยและอยากจะรู้นะคะ ว่าการมาร่วมงานของยาบูเซเล่เนี่ยจะช่วย Sixers ได้อย่างไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าลงตัวสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งทำให้ Sixers ยิ่งแน่นและก็น่ากลัวมากขึ้นเยอะเลย อย่างที่แอดมินตูนบอกตะกี้นะครับว่ายาบูเซเล่เนี่ยเขาเล่นอยู่ในตำแหน่ง
อือฮึ
power forward ตำแหน่ง power forward ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทาง Sixers กำลังต้องการมากที่สุดในเวลานี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นข่าวนะครับว่าเขาเอาเคเลบมาตินมาจาก Miami Heat เนี่ยเพื่อที่จะเอามายืนในตำแหน่ง
ค่ะ
power forward แต่ตัวของเคเลบมาตินเนี่ยเขาไม่ใช่ตำแหน่ง power forward แบบธรรมชาติ แตกต่างกับยาบูเซเล่ที่เป็น power forward แบบธรรมชาติเลย แม้ว่าทาง Sixers จะบอกแล้วนะครับว่าเขาตั้งใจเอาเคเลบมาตินมายืนในตำแหน่ง power forward ตัวจริงก็ตาม แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าเราน่าจะมีโอกาสได้เห็นยาบูเซเล่เป็น rotation หลักของทีมครับและดีไม่ดีถ้าเกิดผลงานร้อนแรงแบบที่พวกเราเห็นในการแข่งขันโอลิมปิกยาบูเซเล่มีโอกาสแย่งตัวจริงของเคเลบมาตินด้วยซ้ำไป
อืม จริงเลยค่ะเอมิเน่ก่อนหน้านี้นะคะที่ Sixers ได้ตัวเคเลบมาตินมาตูก็รู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะ รู้สึกว่าแบบเออน่าจะโอเคแล้วสำหรับ Sixers แต่พวกเขาไม่หยุดแค่นั้นจริง
คือจริงๆที่แอดมินตูนพูดว่าเคเลบมาตินเนี่ยลงตัวก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
ๆค่ะ
เพียงแต่ว่าตัวของเคเลบมาตินเองตำแหน่งธรรมชาติจริงๆของเขาคือ small forward แตกต่างกับยาบูเซเล่ที่เป็น power forward ธรรมชาติ แล้วยาบูเซเล่เนี่ยสามารถยิง สาม คะแนนได้ระดับ
อือฮึ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับฟีบ้านะครับ ไปอยู่ที่สเปน ไปอยู่ที่จีน หรือว่าจะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นการแข่งขันระดับฟีบ้าเส้น สาม คะแนนของฟีบ้าใกล้กว่าของ เอ็น บี เอ แต่เชื่อว่านักกีฬาระดับนี้ยังไงก็สามารถปรับมือจังหวะการยิงต่างๆได้สบายๆนั่นหมายความว่าอะไร
อือฮึ
นั่นหมายความว่าตัวของยาบูเซเล่จะเข้ามาเป็นตำแหน่ง stretch four คือผู้เล่นตำแหน่ง power forward ที่สามารถยิง สาม คะแนนได้ แม้ว่าจะไม่ได้ยิงเยอะก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องยิงเขาก็สามารถยิงได้ นี่ถือว่าเป็นความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของยาบูเซเล่ ในขณะที่เคเลบมาตินเนี่ยเขาสูง หกฟุตห้า ตัวเล็กกว่าน้ำหนักน้อยกว่าตัวของยาบูเซเล่ เจอการปะทะเจอการอัดหน่วงหน่วงหนักๆเนี่ยบางทีอาจจะยวบได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างจูเลียสแรนโดไม่ว่าจะเป็นอย่างเลบรอนเจมส์หรือว่าจะเป็นอย่างยานิสแบบนี้เนี่ยเคเลบมาตินจะเสียเปรียบทันที แต่พอเปลี่ยนมาเป็นยาบูเซเล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆลองจินตนาการภาพกระแทกกระแทกไม่มียวบเนี่ยจูเลียสแรนโดก็ยากขึ้น นี่คือสิ่งที่ทางยาบูเซเล่จะมามอบให้กับทาง Sixers เคเลบมาตินเนี่ยสามารถไปยืน small forward ได้นะครับตำแหน่งธรรมชาติของเขาคือ small forward สามารถไปเป็นสำรองให้กับพอจอชก็ได้ในอนาคต จังหวะไหนที่พอจอชมีปัญหาเอายาบูเซเล่ไปยืน power forward เอาเคเลบมาตินเป็น small forward ก็ทำได้ เคเลบมาตินสามารถป้องกันวงนอกได้ดี นี่ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเคเลบมาตินนะครับ สามารถเล่นเป็น wing player ยืนเป็นปีกก็ได้ ป้องกันตำแหน่งการ์ดก็ดี การที่ สอง คนนี้เข้ามาเป็น combination ให้กับทาง Sixers ถึงบอกว่า Sixers น่ากลัวจริงๆ ยาบูเซเล่นี่เข้ามาในสัญญาขั้นต่ำหนึ่งปีนะครับ สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็น สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เพราะว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีกำหนดนะครับว่าสัญญาขั้นต่ำแต่ละปีเนี่ยจะมูลค่ามันจะเพิ่มตามจำนวนปีในการอยู่ในประสบการณ์ใน
อ่าค่ะ
เอ็น บี เอ หนึ่ง ปีเท่านี้ สอง ปีเท่านี้ สาม ปีเท่านี้ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านเหรียญต่อปีสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ พอฤดูกาลถัดๆไปมีเพดานเงินมี salary cap ที่เพิ่มมากขึ้น สัญญาขั้นต่ำเหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่ทาง เอ็น บี เอ เขากำหนดต่อไป
โอเค ทีนี้ค่ะมิเน่ตูนเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าการที่ Sixers เนี่ยได้ตัวยาบูเซเล่มาแล้วหน้าตาของทัพหลักแล้วก็ทัพเสริมของ Sixers เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนคะ
ตอนนี้ทาง Sixers เนี่ยถือว่ามีผู้เล่นสัญญาการันตีทั้งหมด สิบสาม คนนะครับ ไม่การันตีอีก หนึ่ง คน แล้วก็มีนักกีฬาในสัญญา two-way contract อีก สาม คน เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกกันดีกว่า ผู้เล่น ห้า ตัวแรกในส่วนของ backcourt นะครับคู่การ์ดเนี่ยยังไงก็เป็น
ค่ะ
ไทริส แม็กซี่ กับ เคลลี่ อูเบร จูเนียร์
อืม
ในส่วนของ front court สอง ปีก สอง forward ก็คือ พอล จอร์จ กับ เคเลบ มาติน ไปก่อน เพราะว่า เคเลบ มาติน ทางทีม Sixers รับปากว่าถ้าเกิดมาอยู่กับเขาเนี่ยจะได้เป็นตัวจริง ในส่วนของเซนเตอร์ยังไงก็แน่นอนครับ โจเอล เอมบีด นี่น่าจะเป็นทัพหลักของพวกเขานะครับ ในสนามจะมี Big Three ทั้ง สาม คนก็คือ โจเอล เอมบีด พอล จอช แล้วก็ไทริส แม็กซี่
ในส่วนของทัพสำรองเนี่ยก็แน่นไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มมาที่สำรอง backcourt ก่อนเลยนะคะ ในส่วนของ point guard ก็จะมีอย่างเรจจี้แจ็กสันคายลาวลี่ shooting guard ก็อย่างเอริกกอร์ดอนแล้วก็เจริกแมคเคน rookie draft อันดับที่ สิบหก ตัวยิง สาม คะแนนจากมหาวิทยาลัยดุกที่น่าจะได้ตัวเก่าทั้ง สาม ค่ะ อย่างคายลาวลี่เรจจี้แจ็กสันแล้วก็เอริกกอร์ดอนเนี่ยแนะนำการเล่นให้แบบสบายๆเลยทีเดียว
ในส่วนของสำรอง front court นะครับ เริ่มกันที่ small forward เป็นตัวสำรองให้กับพอล จอชกันหน่อย ก็มีอย่างเคนยอน มาติน จูเนียร์นะครับ หรือว่าที่เรียกรู้จักกันในนาม เค เจ มาติน แล้วก็มีริกกี้ คาวเซน เดอะโฟร์ครับ แต่คนนี้เนี่ยสัญญายังไม่การันตีเต็มนะครับ ต้องรอวันที่ หนึ่ง ตุลาคมก่อน ในส่วนของ power forward ก็แน่นอนคือชอนยาบูเซเล่ครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุด แล้วก็จัสติน เอ็ดเวิร์ดส์ ในส่วนของสำรองเซนเตอร์ให้กับโจเอล เอมบีดเนี่ยอันนี้ก็แน่นพอสมควรมีทั้งอังเดร ดรามอนนะครับเป็นจอม rebound
อืม
แล้วก็มีอเดมโบนาครับคนนี้เป็น rookie draft รอบ สอง อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ชาวไนจีเรียจาก ยู ซีแอล
ค่ะ
เอ ทั้ง สอง คนถือว่าเป็นสำรองที่เป็นเซนเตอร์แบบ undersize นะครับสูงประมาณ หกฟุตสิบ หกฟุตสิบเอ็ด ประมาณนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆแฟนบาสโดยเฉพาะแฟนๆของ Philadelphia เซเว่นตี้ sixers พอฟังมาจนถึงตอนนี้ ในใจได้แต่ชื่นชมการทำงานของดาเรลมอรีประธานของทีมจริงๆนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เสริมแต่เฉพาะระดับสตาร์ไม่ได้หาสตาร์คนที่
ยิ้มหวานเลยไหมคะ อืม ค่ะ
สาม เพียงอย่างเดียว แต่ยังหา rotation หลักยังหาทัพเสริมทัพสำรองที่ทดแทนกันได้จริงๆ มีทั้งวงในมีทั้งวงนอก เรียกว่าน่ากลัวแน่นมากๆครับสำหรับ Sixers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้
คือตอนนี้นะคะ depth นี่แบบคือลึกสุดใจไปเลยค่ะมีเน้นลึกไปถึงรากเลยอะพอเวลาเราเราเห็นภาพของ
อืมจริงฮะ
Sixers แล้วได้ได้เยบูเซเล่เข้าไปอีกนะคะ เราเห็นทัพหลักแล้วก็ทัพสำรองแล้ว นี่อยากจะถามเอมินเอว่าในส่วนที่อยู่ในฝั่งตะวันออกแบบนี้ค่ะ ถ้าต้องชนกับทีมแบบระดับแชมป์เก่าอย่าง Boston Celtics เนี่ยหรือว่าทีมที่แบบแข็งแกร่งอย่าง New York Knicks เอมินเอคิดว่าหรือว่าจะเป็น Milwaukee Bucks นะคะที่มีพญากวางยานิสอันเทโตคุมโปเนี่ยเอมินเอคิดว่า
อืม
Sixers โฉมที่แบบเราพวกเราคิดว่ามันแน่นมากแล้วเนี่ยไหวไหม
น่าจะไหวนะครับ นี่คือถือว่าเป็นทีมที่น่าจะดีที่สุดตั้งแต่ที่โจเอล เอมบีดเข้ามาอยู่
อืม
เอ็น บี เอ เข้ามาร่วมงานกับ Sixers แล้ว ตอนนี้เนี่ยฝ่ายบริหารของพวกเขาที่นำโดย ดาเรล มอรีเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของผู้เล่นแล้วล่ะครับ
ในซีรีส์ เจ็ด เกม เจอกับ Boston Celtics คิดว่าไหวไหม
โอ้โหถ้าเกิดโจเอล เอมบีดอยู่นะ
อ่ะถ้าเกิดโจเอลเอมบีดอยู่เอาแบบเอาแบบครบ
แบบแบบไม่มีการบาดเจ็บ
Boston Celtics ไหวไหม
ไหว
เอ่อ Bucks ไหวไหม
ไหวครับ
Knicks ไหวไหม
ไหวครับ
โอ้โห
มีโอกาส
แบบนี้ก็แชมป์มาลางๆแล้วสิคะเนี่ย
ไม่ไม่คือมีโอกาสเข้าสู่เอ็น
เออ
บี เอ Finals ถ้าเกิดโจเอล เอมบีดไม่เจ็บนะ
อืมในส่วนนี้เราก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะ
มีจริง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะแอมิเน่ก็เคยบอกนะคะว่า Sixers หลังจากที่เสริมทัพมา ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันดีมากแล้ว แต่เขาบอกว่าก็ยังคงเป็นห่วงในตำแหน่งของ power forward แต่ตอนนี้
ใช่
Sixers เนี่ยก็จัดให้แบบแฟนๆ ของพวกเขาอย่าง
แน่น
อย่างสุดยอดเลยจริงๆ แน่นมากๆ ค่ะเพื่อนๆ คิดอย่างไรบ้างคะกับ Sixers โฉมที่ว่าแน่นแล้วแล้วแน่นหนักเข้าไปอีกเพื่อนๆ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ